ครับแต่ส่วนมากหลวงปู่จะให้
บอกสามตัวตรงอ่ะ ถ้าอย่างเราเราไม่เคยให้หรอกหลวงปู่
คนที่ไม่เคยมาเลยจะให้
ไม่เคยฝันเห็น คนที่ไม่เคยมาไม่ค่อยรู้จักมันอยู่ในโรงนั่นเขาไปกราบอะไรให้ตาม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพา ไปดู เลขนะครับที่จุดธูปเสียงทาย นะนาคน้อยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตมาดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ
เข้าถวาย ไก่นะครับ
นี่ครับ837ใช่ไหมนางว่า837ป่ะ
837ครับ
837นะครับชัดๆมากเลย837โอ้ยเลข
837นะครับ
837ได้แล้วนะครับวันนี้ ที่กระท่อม สังขารหลวงปู่สวง
เดี๋ยวมาดูตัวเลขที่ถวายให้หลวงปู่
บ้านรุน นะครับ ตำบล อาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย837นะดูแบบชัดๆเลย837
แม่น้ำนี่ก็อันตรงที่
ครับโอ้นะครับก็
ท่านผู้ชมนะครับมาดูตัวเลข
ขอบคุณ
ที่ จุดอธิษฐานขอหลวงปู่นะครับผม
มาโควิดจริงก็ดัง
จุดธูปเสียงทายนะครับผมท่านผู้ชม
ก็มีกล้วยมีผลไม้นะครับ หมากพลูบุรีนะครับของหลวงปู่
837นะครับ
837เลขในกล้วยก็มีตัวเนี่ย
ก็ขอ FC โชคมีลาภกันทุกคนเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไก่เงินไก่ทองขอให้ทุกท่านมีเงินแล้วก็มีทองไก่เงินไก่ทอง
ไก่เงินไก่ทอง นี่ครับ มีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านนะครับวันที่1 กรกฎาคม 64นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เปียกฝน
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี
แล้วแต่เปียกฝน
FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาเป็น
เออเนาะ
แล้วทุกอย่างมันเลยปกติ
สะพานบุญนะครับสะพานบุญ
น่ะ
เพลงนี้คือจะจ่อย
ของคุณพี่นะครับ มีลูกชาย
เอาลง
นะชื่อ
ไม่เอาลงก็ปิวตรงไหนก็ตามหาเอาเด้อพี่ไข่
ชาลีนะครับ นามสกุลมาชาลีมานะครับนะคุณผู้ชมนะครับ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
อ๋อ
จัง จัง
อันนี้ โตเบ้าวะนี่
เอาเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
นี่
คนดังของเรานะครับลุงไม้โตเบ้าลอตเตอรี่มาโตเบ้า
นี่ พศเกิดเลย 07 เลย
อุปสมก่อนเลย ถวายหลวงปู่วะนี่
07เลย
โอ้ เนี่ย
ไม่ลุงทัดจะเอาลง
ไว้ มีถุงอยู่นี่
สี่ 407บอกพศนี่บอก
ต่อทางนี้ต่อเงิน
ต่อเงิน ต่อเงินพร้อมเลยลอตเตอรี่
20,000 บาท
เลข นี่ครับ
ลูกเอาเอ้ยคนเจ้าตอกตุยแคลงก็อ้อยคนเจ้า รัวซีบาน โอ้ยเตียนเมียนบานโอ้ยทานแล้วรวยเต้าตราก็ โอ้ย บ้านตาสตาง
บ้านสตาง
เต้าตราบ้านตาสตางเมียนตำนึงสลัน
นี่ครับ แม่ค้างว่าวเป็นประภาษาเด้อนะครับคุณผู้ชมนะฮะเนี่ย
เต้าตราก็คือแต่ បងប្អូន ទាំងអស់
ตัวเลขชัดๆเลยนะครับนี่ ไป
ใส่ก่อน
อ้าว
ถวายขอหลวงปู่เลขอะไรนะดังๆนะ
เอานาง
07
รอเราได้ทุก
จ้ะ
อะไรป่าโอ้ผู้ใหญ่เลยทำไมเวลาก็พาหน้าออก
ผู้ใหญ่ได้ดิ ว่าที่ผู้ใหญ่ได้
ผู้ใหญ่
หน้าที่ใช่ไหมเนี่ย
สมัครผู้ใหญ่ได้เนี่ย
ว่าที่ผู้ใหญ่ได้เนี่ย
โอ้อธิษฐานก่อนเด้อจ้ะ
เออลุงเขาออกเขาอยากสมัครผู้ใหญ่แล้วว่า เอาเลยเอาเลย
เลขสวยไหมครับเนี่ย งามบ่
งามอยู่
งามอยู่หรือเปล่าโอ้งามอยู่นะครับนี่คุณผู้ชมนะครับเลข
โอ้แต่จีบได้สั่งทำกูเด้อ
นะฮะชัดๆเลยนะครับเนี่ย 678นะครับ407 นะครับ 407
เคยแต่นิยายเจนี่ อัตตาจีบได้ละหึ่ง
นะ ออกคลิปนะเนี่ยออกคลิปนะจีบไปได้เนี่ยออกคลิปนะ
เอาแต่เรื่องจริงมาพูดเล่น
เรื่องจริงก็พูดเล่น
นี่ครับ นะครับเลขเขาโตว่าวนะครับคุณผู้ชมนะ
แล้วเรื่องเล่นมาพูดจริง
สาธุสาธุ
จริงแล้ว เจ้าฮูบอ
ครับ
เฮ็ดซุ่มๆจังซี่นี่บ้า
มาถูกเลขบ่อย
นี่ครับ วันนี้วันที่27นะครับวันที่ 27
กี่ที่นับเลย
ปะโดชมอยื้อรื่อย
อ๋อ
แต่นามสกุลได้เดล
ครับนี่ได้คุณผู้ชมนะครับวันนี้วันที่27นะครับ 27 46นะดูชัดๆเลยนะครับ
เอา ดูชัดๆ
ก็ใหญ่เหมือนกันเด้อนะครับนะวันนี้ เป็นตัวแทน
มองมันตัวเล็กเนาะ
ตอกเพลงเฮ้ยแต่บนเฮ้ยยื้อ
มองไม่ชัดเลยวิว เอาเป็นว่า76ก็เลขสวยเด้อ7622นะครับ
ด้วย
77 76ชื่อบริษัทนะฮะ
ไม่ต้องซ้ำเราปลาให้มันร่วงไป หลุดโลดโลด
76227นะครับ 76227ตัวเลขนะครับ 77 76227 76นี่ตรงกับเลขของ
หลุดมันจะเอาตัวเลข หลุดโลด
แม่ติ๋วแม่ติ๋วด้วยนะเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพรหลวงปู่ก่อนครับ
เห็นกันทุกคืน
มาด้วยกันหลวง
รู้จักแม่ติ๋วรู้จัก
เห็นกันทุกคืนเนาะ
พ่อพุธ
แม่ติ๋วนะ
หลวงพ่อพุธก็ยังมานั่งด้วยกันกลางคืนหลวงพ่อพุธวัดไผ่ ตอนนี้ก็ยังคุ้นเคยเนาะไปวันนั้นแกก็ขับรถให้นั่งหลวงพ่อพุธ
วันนั้นก็ไปสัมภาษณ์แม่ติ๋วถึงบ้านเลย เป็นรอยยันต์ของหลวงปู่สวงเขียน
ตาศาสตร์ก็ตายแล้วอยู่ประเทศนั้น
อ๋อที่เหลือๆมีใครบ้างตอนนี้จำได้ไหม
ตายเกือบหมดนะลูกศิษย์หลวงปู่
อ๋อยังอยู่
เหลืออยู่แค่เนี้ย
ไม่มีแล้วแฟนก็ตายไปแล้ว
<laughs> ที่เห็นอ่ะ
ที่เดินด้วยกันเนาะ
นั่นแกก็ตายไปแล้ว
ชุดนี้
ตายเกือบหมดเลย
สังเกตดูนะที่เดินกับหลวงปู่ตายกันหมด
ตายหมดแล้ว ตาสาตาน้อยตาอะไรตาอะไร
ตายกันหมด
ตาน้อยอยู่
อายุน้อยเองตายหมดแล้ว
อายุน้อยๆเขาก็ตายกัน
หลวงปู่ไปหมดแล้ว
หลวงปู่
เอาไปอยู่ด้วย
เอาไปอยู่ด้วยหมดแล้ว
แล้วที่ติดอยู่
สุดท้าย
น้องพี่บอกสุดท้ายแล้วยังอยู่คนเดียวนั่นน่ะนอกนั้นตายไปหมด
เอาตาทินตายแล้วบอก
ฮะตาทิน
ยังอยู่ตัว
หลวงตาทินอยู่ไหนล่ะ
ตาทินไม่รู้อยู่ไหน
ยังอยู่ทันอยู่
อยู่ไหน
อยู่อะไรนะ อยู่แถว
ลูกหลานที่อยู่สมุทรเนี่ยอยู่เนี่ย อุ้ยกูไปจนบ้านมึงอ่ะเวลาเข้าส่งมานะกูไปจนกูเห็นมึงวางอะไรก็ยงกระยงกระยงกระยางหมดเขาว่า ทางเข้าบ้านมึงอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่เขาไม่เคยเห็นบ้านเราแต่ทำไมเข้ามาพูดถูกแท้
แขวนวงล้อก็ว่าอะไรนะ
เขาว่าแฝดไรเป็นวงวงเขาว่านะ
วงล้อไง
แล้วเขาบอกว่าถ้ากูไปนอนกับมึงน่ะมึงจะกลัวด้วยเขาว่าเสียงอะไรปุ้งเป้งปุ้งเป้งจะกลัวนะเขาว่าก็ยินเสียงปุ้งเป้งเป้งจริงอ่ะเวลานอนอ่ะ แต่ไม่กลัวไง
นี่เลยบอก
ใช่
โยนสลาให้
โยนหมาก
โยนหมาก
สี่กันนั่นแหละเจ็ดอ่ะ หมากสลาเราตีเป็นห้าที่จริงเขาเรียกอย่างเงี้ยว่าฉีกอ่ะ เนาะ
ก็ไม่ได้ใช้มีด
โยนเนาะ
กูคันหนึ่งใช่ไหม
ท่านหลวงปู่จน
อันนี้ตั้งแต่หลวงปู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่หลวงปู่อยู่
อันนี้ตั้งแต่ของหลวงปู่อยู่
ของหลวงปู่อยู่เลย
โอ้ยเขาให้หลวงปู่เป่าจนเนี่ย
นี่เนี่ย
ทินอ่ะ
เนี่ย
ของเขาเอง
กูคันหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ลองหันด้านหลังมีไหม โอ้เลี่ยมทองไว้อย่างสวยแล้วนะครับประมาณประมูลราคาไม่ได้แล้ว
แต่ก่อนเยอะจนพากันไปหมดแล้ว
เรือไหมครับเนี่ย
ไม่เหลือแล้วหมด
ปล่อยแล้วไม่ได้ขายด้วยนะให้เขา
ปล่อยเมื่อก่อน
ให้เขาเฉยๆใช่
ทหารมาอยู่ชายแดนใต้เราก็ให้
หมดไม่เหลือแล้วไม่รู้ว่า
ทหารก็ขอ
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอให้เลย
ให้เฉยอ๋อ
ที่ร้านซ่อมรถเนาะเขาไปซ่อมรถ
เนี่ยแก
สงสารเขาพวก
หลวงตาทินน่ะให้หลวงปู่ได้เป่าจนก็เห็นกับตาอยู่เนาะ แล้ววันที่ว่าเอาศพหลวงปู่ขึ้นไปไว้บนวัดไผ่เนาะ หลวงตาทินแจกโปรยอุ้ย
เสียดายเนาะ
แกโปรยฟรีเลยเนาะแจกจน
เหมือนหลวงปู่แล้วลูกศิษย์หลวงปู่ให้เขาไปหมดไม่ได้เหลืออะไร
ไม่อะไรก็ให้นะ
ให้หมดเลย
ยิ่งตะวอแฟนน่ะได้เยอะมากเลย
นั่นเขาให้หมดเลย
ถ้ามีสององค์คงจะให้ผมองค์หนึ่งแล้วเนี่ยแต่ว่าองค์เดียว
เหลือแล้ว
หมดแล้ว เสียดายไม่เหลือแล้ว
มีแต่ของธรรมดา
แต่ของเรายังอยู่สุพรรณศรีสะเกษว่าไม่ใช่แท้อีกเนาะให้เป้งดูไม่ใช่แท้อีก
ของแท้ก็สมัยตาทินเป็นคนทำเนาะนี่
ตาทิน
เป็นคนทำแล้วก็เอาใส่ห่อไม้หลวงปู่
ไปหาแล้วพูดถึงแกก็จะจำได้อยู่แล้ว
ถ้าว่าเมียตะวอรู้เลย
ก็เลยจะขอแค่สิ้นเดือน
โอ้โหให้พรด้วย ครับนี่เลยครับคุณผู้ชมนะครับ FC นะครับให้ทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับมาเป็นตัวแทนนะครับ บนบานนะครับขอให้การงานที่ดีขึ้นนะครับ ขอการงานที่ดีขึ้นนะครับ นี่ฮะ ชาลีมาศนะครับคุณผู้ชมนะครับ ชาลีมาเนาะ ชาลีมานะครับ ชาลีมานะครับชาลีมา
บอกสิเหรอจริงนี่ บอกสิเหรอจริงนี่
ชาลีมานะครับคุณชาลีมานะครับ ก็ตอนนี้เป็นสะพานบุญให้นะครับตอนนี้ก็
จะรอจับไว้ต้นค่ะ
มา จับว่าวไว้หน่อย
จับ
จะได้หายเร็วๆเอาละครับ
จับว่าว จับว่าวไว้หน่อยจับว่าวอีก
จับว่าวไว้หน่อย พี่ทัศน์จะได้ ชักว่าวขึ้นว่าวขึ้นว่าวเนาะ
จะได้ขึ้นว่าว
จะได้ขึ้นว่าว
บางคนเขาบอกว่าว่าวที่อันนี้ก็ว่าว
เอา
ก็ว่าว
ดูตัวเลขหน่อยวะ หันมาทางนี้หน่อยวะ
ยาเมืองลายเจ้านะคะ
หันเขาไม่เป็นไรหันได้ หันไปทางทิศตะวันออกจะได้ออก
โอ้ค่อยทำไมอ้อยแบตัวเนาะบาง
สาวขึ้น
นี่ฮะ
ดูมันจับจมูก
วันนี้นะคะ
ดูมันจับจมูก
ผู้ใจบุญนะคะ คุณพี่ นาย พี่รู้ใช่ไหม
คุณพี่ ได้นาย
เราลงมา
นี่ครับ ชาลีมานะครับชาลีมา ชาลีมานะครับคุณผู้ชม ชาลีมา ตัวเลขก็นี่ฮะ
คุณพี่นะคะ
67227 67227
ว่าวนะคะท่านผู้ชมว่าวนะคะว่าว
ว่าวว่าว
ไว้ให้กับหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชมนายชาลีมาหรือว่าคุณโอนะคะ ก็ได้ ถวายว่าวให้กับหลวงปู่นะคะ คุณพี่นะคะช่อง วันนี้เขามาหลายช่องมากเลยนะคะท่านผู้ชม ช่องน้องใหม่ ชื่ออะไรคะช่องน้องใหม่
น้องใหม่นาคน้อย Channel ครับ
นาคน้อย Channel
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรช่องว่าว ช่อง
สามช่องสี่ช่องนะคะบอกให้มี
เอาไป รูปโก
ครับมีเลขแล้วครับนั่นนะ7667
เกิดได้จามาตัวลายเดียว
นะครับก็ จะได้ มีโชคมีลาภวาสนาด้วยกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ
โจ้
มาจากร้อยเอ็ดป่ะครับ
ครับมาจาก
สุวรรณภูมิ อ๋อมาไกลเนาะวันนี้เนาะ
ผมมาหนีรู้
มาดูบ่ติ อ๋อ
ผ้าขาวผ้าเลี้ยงผมก็มีน้ำเพิ่น
มาตรงวาสนาดีเนาะได้ขึ้นว่าวพอดีเลย
ใส่ทำบุญนะเพิ่น
อ๋อ
เอ้า20 บาทนะ
แม็กเลยครับฟังไหนก็ได้
เพิ่นมาวิ่ง12 บาทหลวงปู่สวง
ครับ เป็นครูเล่าเนาะ
คู่เล่านะ
12 บาทอ๋อแสดงว่าเคยเห็นหลวงปู่เนาะ
ของมักอีหลีต้มปลาคอครับย่างปลาดุก
อ๋อวันนี้เอาปลาดุกมาถวายหลวงปู่เลย
ทานสด
เอาชิ้นมาดิลูก
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เลขยังพี่ ลอตเตอรี่เลขยัง
เก้าเก้า
ฮะ
ได้ดึงขึ้น
เก้าตัวเดียว99
เก้าสามตัว
99 สามตัวเลย
มิถุนายน
อ๋อจ้ะ
2564 นะคะท่านผู้ชม
อ่ะให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชัดๆก่อนที่จะขึ้นเอา นี่ฮะ ตัวเลขครับ เลขมงคลนะครับ
ครับ
76
มาแต่สายนะครับ
76227 76227 นะครับ
ภูมิครับ
76227 นะครับ ตัวเลข
ยังไงเนาะขึ้นมาหอดสีนะครับเนาะ
โอ้ยมาขอลาบขอสูบนำหลวงปู่กัน
ได้เราบ่ครับวันนี้
ได้อยุวาวนี่แหละครับ
ได้ว่าพอดีมาหอดเพิ่นก็สิขึ้นมาพอดีนะครับเนาะ
ครับ
จับเดียวของเดินเราเรียงมา
อ่ะจับไม่มีใครจับพี่ทัศน์จับไปหน่อยอ่ะขึ้นเลยยังครับเนี่ยเดี๋ยวผมพอจับ
เฮ้ยคือฟาดขึ้นไปได้ยังไง
จะขึ้นยังครับเนี่ย
แล้วครับขึ้นแล้ว
พี่ทัศน์ขึ้นแล้วบ่ ขึ้นเลยครับ โอ้สาธุสาธุขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ขอให้วาสนาคุณ
ดึงค้าง
คุณโอนะครับ คุณชาลีมานะครับ คุณชาลีมาหรือคุณโอนะครับ ให้ขึ้นสูงนะครับ ให้ตำแหน่งขึ้นสูงสูงมีการงานทำให้สูงขึ้นเหมือนแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ได้เอาไก่เงินไก่ทองมาถวายด้วย นะครับบุญบารมีเยอะนะครับ โอ้หลวงปู่เล่นแล้วนะ
เอออยู่แบบนี้ด้วยอยู่แบบนี้
อันนั้นมันติดครับขึ้นอีกครับขึ้นอีกไปสุดเลยครับ
โอ้เนี่ย
ไม่จับเนาะช่วยจับหน่อย
จับเลย
เดี๋ยวลง
เชือกแค่เส้นเดียวกับพี่น้อย
เส้นเดียวแล้วจะว่า
มันใช่มันนี่นะเชือกเส้นนี้มันคอมาอยู่แล้ว
โอ้ อยู่ๆก็ลมฮะ
ติดลมแล้วติดลมแล้ว
โอ้ติดลมแล้ว
อันนั้นเดียวเบอร์
เนี่ยฮะ คืนเบาโอ้ยลมแรงอีก อยู่ๆก็ลมแรงขนาดนี้เลยนะ แสดงหลวงปู่รับรู้แล้ว
ได้ปะ
จับประกบเลยแล้วก็มัดให้มันประกบเลยถ้าวาง